กาพย์เห่เรือ ตอน เห่ชมเรือกระบวน เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรไชยเชษฐสุริยวงศ์ เจ้าฟ้ากุ้ง ปางเสด็จ ประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไก แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพร้ว เพลิดพริ้ง พายทอง พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือตน งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้วพรรณลาย พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้ว ทิวธงสลอน สาครลั่น กลั่นคลื่นฟอง เรือคุด ยุดนาคหิ้ว ลิ่วลอยมา พาพันพยอง พลพายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา สรมุก มุกสี่ด้าน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกองทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร สมัทชัย ไกรกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียง เคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อย ลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม ห่มทาเยิน เดินคู่กัน พฤษภกาสร สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส พฤษภกาสร อีกุญชร อันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา